สวัสดีตอนเช้า วันนี้ปิ้งย่างปลาซะหน่อยเนาะสองตัว ทารสดีก่อน สองตัวเอง ย่างเดี๋ยวพอกิน หมักรสดีก่อนเนาะ หมักเยอะเดี๋ยวขม ไปก่อไฟกันครับ
อะไรเลย อายุ
ลุงยาเขาถามว่าอะไร แกมะเขือ แกมะเขือ
ยายเขาดูไม่ออกหรอก เขาดูไม่เป็นหรอก ดูเป็นแต่โทรศัพท์นั่นหรอก
แยกเกลือ
ย่าเขาบอกว่าอะไร
เออให้เขาดูดูว่ามันเป็นอะไรหน้าตาเป็นอะไร เขาจำไม่ได้ว่าเป็นอะไรละมั้งนี่ เขาจะใกล้จะอันนั้นแล้ว กินข้าวด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกคน นี่ เขาเขามองเห็นแล้วแต่เขาไม่รู้ว่าเป็นอะไรอันนี้เป็นอะไรครับ สองตัวนี้เป็นอะไร แล้วเนี่ยเหลืองๆเนี่ยเป็นอะไร หนักขึ้นทุกวันเนาะ <laughs> หนักขึ้นทุกวัน ดูหน้าคนหนักขึ้นทุกวันเลยเนี่ย ต่อไปก็ลืมกินข้าวแล้วมั้งนี่ ไม่มีน้ำจิ้มเนาะ พริกป่นนี่แหละ ไม่ทำน้ำจิ้ม
แม่ หนูเอายังลบก่อนนะ
คอยดูเขาสลัดมือเด้อ
ยังลบตรงนี้สองก้อน ยังลบ
ดูไปวางโต๊ะอีก
อยู่ในก้อนสีฟ้า
มือมือมือเดี๋ยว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 ขยับนี้ไป ไปวางในโต๊ะได้ไง ดูไม่ดี
ยังลบสองก้อนนี้อยู่ในนี้
รู้ว่าร้อนอย่างนั้น
นี่ นี่จ้ะ เดี๋ยว เก็บว่าพี่จน ต้องใส่ไฟเลย
นี่ก็
เอ
ส้มมะเขือ
ว่าพี่โอน
นี่ก็
เลย
โหระพา
ดี
ต้นหอม
จ้ะ
เขาไม่รู้ว่าส้มมะเขือเนาะ เขาลืมแล้ว ไม่รู้ความความจำเขาอยู่ไหนหมด
นู่น เจ็บเจ็บเจ็บอีกครั้ง
ซุปมะเขือลายยังไง นี่ก็เตะนี่ก็ลาบ
หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก หก สิบสอง สิบสี่เนี่ยสิบสี่กับสิบสี่เท่ากันไหม เท่ากัน
น้องปลานิล จำๆเลย
สิบสิบเอ็ด โอ้โห โอ้ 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 ไป
นี่มีพริกนี่เห็นไหม ตักเอาเลย นี่ด้วย
หนึ่งสอง
นี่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 
ห้าหก เจ็ดแปด สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
มะเขือไม่มีพริก แต่เห็นพริกอยู่
สิบเอ็ด เก้า เอ็ด
แค่นี้แหละครับ ขออนุญาตกินข้าวครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ มีซุปมะเขือ โหระพาต้นหอม เนี่ยปลานิลย่างพริกป่น
สิบห้า
เห็นหน้าตาอย่างนี้เขาก็เลือกกินเหมือนกันนะเนี่ย อาหารหลักคือคือเกลือ แซ่บๆขาดเกลือไม่ได้นั่นไหนอยู่ตรงไหนหน้าตักอะโอ้อยู่ตรงนั้นแถวนั้นเอง <laughs> ขักเนาะ ห้ามไม่ได้ หน้าเหลืองแล้ว เพราะว่ากินแต่เกลือไง